แล้วแกมาหมดอะไรมันไม่มีในเนี้ย เนี่ยไม่มี ใบอยู่ไหน เอาไม่รู้ยังไงตัวเองเป็นคนเก็บ ก็มันทิ้งเลย จะบ้าตายโถ เอาไว้ไหนอย่าหายเด้ออย่ามาไว้ใช้สะบัดต่อ ไม่งั้นต้องไปหาในเฟซอ่ะ
น้องแมม
จ๋า
มาทำอะไรคะ
อุ้ยแอบถ่ายเหรอคะ
<chuckles>
จะไปจ่ายค่าโอนภาษี
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมารอคิว
ชำระเงินบัตรคิวที่31ค่ะชำระเงินบัตรคิวที่31บัตรคิวที่32ค่ะชำระเงิน
อันนี้เรากดบัตรคิวเอ้ยจับบัตรคิวก่อน35
32
วันนี้มาจ่ายค่าธรรมเนียมให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ลูกค้าชำระ
<chuckles>
9 20
วันนี้มาโอนบ้านอาบจันทร์นะครับ35ตารางวานะครับ
ไม่31 35 โอนไปแล้ววันศุกร์
31 ตาราง อ๋อ 35โอนแล้วนะครับอันนี้31ตารางวานะครับ
ใช่
มองเลขที่มีมือเป็น35ไงคะ <chuckles> คิว <chuckles> นี่ก็
บัตรคิว นั่งรอก่อนก็ได้ค่ะ นี่เราขึ้นกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเงินค่าธรรมเนียมที่เราจะต้องจ่ายเป็นค่าโอนภาษีค่าจดจำนอง อะไรประมาณนี้แล้วก็ค่าธรรมเนียมแบบไถ่ถอนอะไรประมาณนี้ค่ะนิดหน่อย
ขอเชิญหมายเลข
ชำระเงินบัตรคิวด่วนและรอเลื่อนนะคะ
3060 ที่ช่องบริการ 2 ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเขียนแบบนี้ให้
ค่ะ อันนี้คือที่ดินเขียนให้นะครับแล้วก็มาที่
ใช่เจ้าหน้าที่เขียนให้แล้วก็เอามา
ชำระเงินตรงนี้นะครับเป็นค่าธรรมเนียมของแปลงที่ดินต่างๆ
ค่ะ
วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะคะคุณแม่
ใช่เยอะมากๆเลยก็คือ คราวที่แล้วเรามาวันศุกร์ใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้เราก็มาวันจันทร์คนก็เยอะแต่ว่าที่ดินเรามาเมื่อไหร่ก็เยอะอยู่ดีเนาะ
ใช่ครับ
ใช่คนเยอะอยู่ดี
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินแล้วก็บ้านแปลงอื่นๆนะครับโทรหาคุณแหม่มได้เลยนะครับที่เบอร์
ใช่ 063ใช่218
0638412188 นะครับ
กำลังยืนรอคิวนะคะ
จ้ะ
ชำระเงินบัตรคิวที่33ค่ะ
วันนี้เรามาโอนกรรมสิทธิ์ บ้านนะครับหนึ่งหลังนะครับ31ตารางวานะครับหมู่บ้านอาบจันทร์ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้คุณแหม่มกำลัง จ่ายค่าธรรมเนียมให้กับทางผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับผม วันนี้พามาชมบรรยากาศภายในกรมที่ดินนะครับ ว่าวันจันทร์นะครับจะมีคนมากน้อยแค่ไหน
ขอเชิญหมายเลข 3061 ที่ช่องบริการ 2ค่ะ
<laughs> ต่อคิว เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
ขอเชิญหมายเลข 10